สี่สัญญาณนี้เทวดาให้โชค คนที่มีเส้นกากบาทตรงกลางฝ่ามือ แล้วคุณจะได้รับโชค ร่ำรวยทันตาเห็น น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์และยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่าน ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังนั้น ขอให้ท่านพิมพ์คอมเมนต์ว่า ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นพลังงานแห่งบุญ และคลื่นพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย เพื่อเป็นการเปิดดวงมหาโภคทรัพย์ เปิดดวงมหาเศรษฐี เปิดดวงมหาเฮงมหารวย ถ้าพิมพ์เสร็จแล้วขอเชิญทุกคนทุกท่านไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้ามีสัญญาณต่อไปนี้ คือสัญญาณบ่งบอกว่าชีวิตของท่านผู้ฟังนั้นกำลังจะเปลี่ยนแปลง องค์เทพสิ่งลี้ลับกำลังจะให้พร บันดาลโชคบันดาลลาภกับท่านผู้ฟังครับ แล้วท่านผู้ฟังก็กำลังจะกลายเป็นคนรวยมหาเศรษฐี มีเงินมีทองมีโชคชะตาวาสนาที่ดี บางคนจากชีวิตยากจนชีวิตติดขัด แต่ว่าถ้าหากท่านผู้ฟังมีสัญญาณต่อไปนี้ รับรองเลยว่าชีวิตของท่านผู้ฟังนั้นกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง คือความลับจากสวรรค์ หรือสัญญาณที่บ่งบอกว่าบุญเก่าบารมีเดิมของท่านผู้ฟังนั้นกำลังจะส่งผลอานิสงส์ดีให้แก่ตัวของท่านเอง กำลังจะส่งผลบารมีที่ท่านผู้ฟังเคยสร้างเคยสะสมมาตั้งแต่อดีตชาตินั้นกำลังจะปรากฏขึ้นในชีวิตนี้ ซึ่งบุญบารมีเหล่านั้นจะเกิดหรือองค์เทพทั้งหลายส่งสัญญาณหรือบ่งบอกข่าวให้ท่านผู้ฟังได้รับรู้ว่าบุญเก่ากำลังเกิดขึ้นในชีวิตของท่านผู้ฟังครับ และสัญญาณต่อไปนี้ถ้าท่านผู้ฟังมีสัญญาณใดสัญญาณหนึ่ง ก็ขอยินดีกับท่านผู้ฟังด้วยนะครับ เพราะอานิสงส์ผลบุญ บุญโชคชะตาวาสนา ได้จับเงินแสนเงินล้านกำลังจะเกิดขึ้นกับท่านผู้ฟังครับ และสำหรับผู้ใดที่ได้เข้ามารับชมรับฟังเป็นครั้งแรก อยากดวงดีให้กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตาม และพิมพ์คอมเมนต์ว่าสาธุสามครั้ง คลื่นแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย คลื่นแห่งความโชคดีที่จะรวยและเปิดดวง เปิดดวงมหาโภคทรัพย์ เปิดดวงโชค เปิดดวงลาภ เปิดดวงโชคชะตามหาโภคทรัพย์ ให้แก่ท่านผู้ฟัง ด้วยครับ ท่านผู้ฟังครับ ตามนิมิตหมายที่ครูบาอาจารย์และพระเกจิ ท่านได้นิมิตเห็น และท่านผู้ฟังรู้สัญญาณต่อไปนี้ ชีวิตของท่านผู้ฟังก็จะพบกับความร่ำรวย ไม่มีปัญหาอุปสรรค เพราะท่านผู้ฟังจะได้รับเอาโชคเอาชัย รับเอาสิ่งดีๆ รับเอาพรจากสวรรค์อยู่ในคลื่นแห่ง คลื่นเงินคลื่นทอง ตามครูบาอาจารย์และพระเกจิ ผู้ที่มีสัญญาณและสมาธิที่เก่งกล้าสามารถ เพราะที่ท่านนิมิตเห็นว่าคนที่มีกากบาทบนกลางฝ่ามือนั้น คือผู้ที่มีบุญและบารมีที่สูงส่ง มีวาสนาดีได้เป็นเทพเทวดาลงมาเกิด ซึ่งมีหลายคนที่มาเกิดแล้วชีวิตไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ชีวิตยากจนจะทำอะไรก็ไม่เจริญก้าวหน้าสักที มีแต่อุปสรรคมีแต่ปัญหา แม้แต่จะเป็นแบบนี้ แต่ครูบาอาจารย์พระเกจินั้นก็ได้บอกเพิ่มเติมอีกว่า คนที่มีกากบาทนั้นเป็นคนมีบุญญาบารมีมาก บุญบารมีถ้าหากใครมีสัญญาณต่อไปนี้เกิดขึ้นในชีวิต แสดงว่าที่มีกากบาทกลางฝ่ามือคนนั้น บุญเก่าของท่านกำลังส่งผลบารมีเดิม ท่านผู้พังจะได้รับพรรับโชค ได้รับเอาเงินเอาทอง จะได้จับเงินแสนเงินล้าน รับเอาความร่ำรวยจากสวรรค์ แม้ชีวิตในตอนนี้จะยากจนสักเท่าไหร่ก็ตาม ขอให้ท่านผู้พังยกมือขึ้นสาธุ เพราะชีวิตของท่านผู้พังนั้นจะได้รับเอาความร่ำรวย ท่านผู้พังจะกลายเป็นคนมีเงินมีทอง ได้เป็นมหาเศรษฐี และได้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิต สัญญาณต่อไปนี้นั่นก็คือ หนึ่ง ท่านผู้พังจะนิมิตฝันเห็น งูใหญ่เลื้อยเข้ามาในบ้านของคุณ ท่านผู้พังครับ ท่านผู้พังฝันเห็นงูใหญ่หรือนิมิตหมายเห็นงูใหญ่ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้พังด้วยนะครับ เพราะว่าท่านผู้พังนั้นกำลังจะได้รับโชคลาภเงินทอง อานิสงส์ผลบุญเก่าบารมีเดิม เพราะท่านผู้พังจะได้จับเงินแสนบายเงินล้าน ที่ท่านผู้พังเคยสร้างมาในอดีตชาตินั้น ปรากฏขึ้นในชีวิตของท่านผู้พัง แล้วครับ ท่านผู้พังครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณ เป็นสัญลักษณ์ความโชคดี เป็นสัญลักษณ์แห่งความร่ำรวย ถ้าท่านผู้ฟังได้นิมิตเห็นงูใหญ่ หรือฝันเห็นงูใหญ่นั้น ก็หมายความว่าเทพเทวดากำลังจะอวยพร กำลังจะส่งผลและเงินทอง ให้หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของท่านผู้ฟังครับ สัญญาณที่สองนั้นก็จะมีสิ่งลี้ลับ ลงมาในบ้านของท่านผู้ฟังครับ ในทุกๆวันและในทุกๆวันศีลนั้น จิตของท่านผู้ฟังจะสัมผัสได้ถึงองค์เทพและคลื่นพลังงานชนิดใดชนิดหนึ่งที่อยู่ในจิตของท่านผู้ฟัง ถ้าคุณ ผู้ฟังสัมผัสได้มีองค์เทพและสิ่งลี้ลับอยู่ในรอบตัวของท่านผู้ฟัง ก็ขอให้ท่านผู้ฟังจงรีบรับยกมือสาธุและรับเอาพร เพราะท่านผู้ฟังกำลังจะได้รับโชคก้อนใหญ่ ผลบุญเก่าอานิสงส์เดิม ที่คุณผู้ฟังเคยได้สร้างสมมาจากอดีตชาตินั้น กำลังจะปรากฏขึ้นในชีวิตของท่านผู้ฟังเอง สิ่งที่ท่านผู้ฟังไม่ได้ ไม่เคยได้อะไร ไม่เคยจับเงินแสน ไม่เคยบายเงินล้าน สิ่งนี้ก็จะปรากฏขึ้นในชีวิตของท่านผู้ฟัง จากที่ท่านไม่เคยได้ ท่านก็จะได้เข้ามาในชีวิตนะครับ สัญญาณที่สาม ถ้าท่านผู้ฟังได้ฝันเห็นผี หรือฝันเห็นองค์เทพหรือวิญญาณทั้งหลาย และสิ่งลี้ลับ แล้วท่านผู้ฟังได้พูดคุยกับเขา ไม่ว่าจะเจรจาเรื่องอะไรก็ตาม นิมิตหมายอันนี้คือนิมิตหมายที่บ่งบอกว่า ท่านผู้ฟังกำลังจะโชคดี มีเงินทองกำลังจะเข้ามาในชีวิต ภายในสามวันเจ็ดวัน เพราะสัญญาณนี้คือสัญญาณที่บอกว่าเทพเทวดากำลังจะให้พรแก่ท่านผู้ฟัง แล้วจากชีวิตที่มีแต่ตกต่ำ จากที่มีแต่อุปสรรคและปัญหา ทำอะไรติดติดขัดขัด ชีวิตก็จะมีแต่ความราบรื่น มีแต่เรื่องเงินเรื่องทอง มีโชคมีลาภ เพราะองค์เทพเทวดาสิ่งลี้ลับทั้งหลาย จะอวยพรให้ท่านผู้ฟัง และทำให้ชีวิตของท่านผู้ฟังนั้น ไม่ติดไม่ขัดกับเรื่องเงินเงินทองทองอีกต่อไป สิ่งดีๆจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของท่านผู้ฟังนั้น ภายในเจ็ดวันชีวิตของท่านผู้ฟังนั้นจะดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานและด้านต่างๆของชีวิต ถ้าท่านผู้ฟังได้ยินนิมิตหมายนี้หรือ ได้ฝันเห็นหรือได้เห็นนิมิตนี้ ท่านผู้ฟังนั้นก็จะได้รับแต่ความโชคดี มีแต่ความ ปรารถนาดี มีแต่ความโชคดีตลอดไป ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเงินทอง ไม่ว่าจะเป็นทางบ้าน หรือยานพาหนะก็จะดีขึ้นตามมา หรือว่าผันเห็นสิ่งเหล่านี้ตอนที่ท่านผู้ฟังตื่น ก็ขอให้ท่านผู้ฟังยกมือขึ้นสาธุ รับเอาพร รับเอาโชค รับเอาชัย และจะเกิดขึ้นในชีวิตของท่านผู้ฟังด้วย และชีวิตของท่านผู้ฟังจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากครับ จะมีเงินทอง มีเงินแสน มีเงินล้าน มีโชค มีลาภ มีแต่สิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตของตัวท่านผู้ฟังเองครับ และจะเข้ามาในแก่ครอบครัว ญาติพี่น้องของตัวท่านครับ สัญญาณที่สี่บ่งบอกว่าตัวของท่านผู้ฟังนั้นจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตของท่านผู้ฟังสามคน เพราะว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ผู้ที่มีบุญและเทพเทวดาลงมาเกิด เมื่อบุญเก่าบารมีเดิมของท่านผู้ฟังนั้น จะส่งผล องค์เทพเทวดาจะทำให้ตัวท่านนั้นอยู่ในคลื่นเดียวกับอานิสงส์แห่งความร่ำรวย ด้วยการส่งผลดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของท่านผู้ฟัง ก่อน และเมื่อไร เมื่อไรระยะเวลาผ่านไปภายใน สิบห้า วันหรือ หนึ่ง เดือน ชีวิตของท่านผู้ฟัง จะค่อยดีขึ้น เงินทองโชคลาภจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของท่านผู้ฟัง ไม่ว่าท่านผู้ฟังนั้นจะเคยยากจนสักเท่าไหร่ แต่ถ้าสัญญานี้เกิดขึ้น ชีวิตของท่านผู้ฟังนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากกลายเป็นคนร่ำรวย มีเงินมีทอง มีโชคมีลาภ และประสบผลสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน การเงิน และครอบครัว รวมไปถึงความรัก ด้วยนะครับ และนี้ก็คือสี่สัญญาณที่เกิดขึ้นในชีวิต ของคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ใครที่มีนิมิตสัญญาณใดสัญญาณหนึ่ง ก็ขอให้ท่านผู้ฟังจงยกมือสาธุด้วยนะครับ ทุกคนทุกท่าน ความเชื่อนี้เป็นส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้แก่ช่องเมตตามหารวยด้วยนะครับ เพื่อเป็นการ สนับสนุนให้แก่ช่องเมตตามหารวย เพื่อเป็นกำลังใจได้มีการทำคลิปใหม่ๆขึ้นให้แก่ท่านผู้ฟังอีกต่อไป และเพื่อให้คนที่คุณรักได้รับฟังสิ่งที่ดีๆด้วยนะครับ เพื่อเป็นการต่อยอดและส่งเสริมบุญญาบารมีที่คนที่คุณรักนั้นได้รับชมรับฟังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ